สวัสดีด้วยครับทุกคนวันนี้จะมาเล่น Minecraft กันอีกเช่นเคย แต่วันนี้จะไม่เหมือนปกติ เพราะเราจะมาเพิ่ม speed ของทุกอย่างให้เป็น 2,000 เท่า ไอ้เชี่ย แม่งเร็วกว่า The Flash อีกมั้งเนี่ยโอ้โหโอ้โหเชี่ยโอ้โห คู่แข่งปลาลงมา คือผมไม่ได้ปรับให้ตัวเองเร็วด้วยนะ ไม่งั้นมันก็อาจจะไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ หิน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  โอ้มืดแล้วอ่ะ มันมืดแล้วอ่ะ มีไหม มี skeleton หนึ่งตัว ไหนมีไหม Oh my god Oh my god มัน หายไปแล้ว มันมาแล้ว โอ้ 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 โอ้หนีหนีโอ้ โอ้ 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 กูลงน้ำก็ได้ กูลงน้ำแล้ว กูลงน้ำแล้ว โอ้ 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 ครับ หรือเราจะลงเหมืองดี อยู่ในเหมืองไปเลยเหรอ เดี๋ยวเราต้องตัดไม้ในระดับหนึ่งก่อน คือตอนนี้มันไม่รู้จะเดินทางหาหมูโอ้โหกูดำน้ำไม่ได้ด้วย โอ้มันน่ากลัวมากอะไม่เคยเล่น Minecraft แล้วมันรู้สึกน่ากลัวขนาดนี้มาก่อน เราขึ้นที่ปลอดภัยไว้ก่อนแล้วกัน ต้นไม้คือที่ที่ปลอดภัยที่สุดในตอนเนี้ย safe zone safe zone ของผมคือ ต้นไม้ ปกติมึงก็น่ากลัวอยู่แล้ว มึงยิ่งวิ่งเร็วมึงยิ่งน่ากลัว โอเค ผมลงน้ำปั๊บ ขึ้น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 โอเค อุ้ย สัตว์เอ้ย จู่ๆก็ตีกันเองเฮีย เฮ้อเฮ้อเฮ้อ no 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 bro no bro ไม่ไม่ขนลุกเลยกูขนลุกเลย ขนลุกเลยกูเจอมึงกูขนลุกเลย วายมันขึ้นมาไม่ได้ดิวายวายขึ้นมาไม่ได้ดิวาย โอ้อวดควรมากอวดควรที่สุดในยุค โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอะไรอะไรใครยิงกูอะไร อุ้ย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  โอ้สัตว์ skeleton โอ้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  my god โอ้กูยังไม่ได้ออกจากบริเวณบ้านกูเลย ต้องไปทางนู้นโอเค นั่นคือทางที่เราจะไปกัน กูจะเอาไงต่อกับตรงเฮ้ย โอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้อ่ะ อู้กูเจ็บอู้โอ้ เฮ้ยสักตัวดิมึงอยู่นิ่งๆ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 ขอร้องขอร้องโอ้มันค่ำแล้วขอร้องสักตัว เออไอ้เหี้ยกูได้เนื้อแล้ว ย่าถึงเหล็กแล้ว เออ เออขุดด้วย เฮียใจหายไปอยู่ตาตุ่มเลย เฮียตกใจเลยกูงงเลยกูเป็นไร ฟึบ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ถึงแล้วถึงแล้ว เฮ้ยถึงแล้ว เฮ้ยตรงนั้นก็มีเหล็กกูไม่เห็น กูสนใจแต่วัวแน่เลยตอนนั้นอะ โอเค หดกับชีวิตที่สุดละ เล่นอันจบ ครบแล้ว เราก็ ตั้ง คราฟเลย เอ้ยผมต้องมีเหล็กอีกก้อนหนึ่งนี่หว่าอ๋อมันเหลือมาพอดี เศษกันมาพอดีโอเค เจอแกะเจอแกะ เจอแกะเจอวัวเจอแกะเจอวัว อย่าหนีสิอย่าหนีไม่เอาไม่เอามาเร็วมาเร็ว มาเร็วไปไหนแล้วอ่ะ โอ้มึงขึ้นเร็วมาก สปีดมึงก็โอ้โห เฮ้ย แม่งหนีเรื่อยๆเลย โอ้ย หรือมันหนีอยู่แล้ววะ แม่งเป็นเซนส์แล้วเนี่ยเฮ้ยโอ้ย แฟนทอม